โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมKORNSUSนะ แล้วในคลิปนี้เราก็อยู่กันที่ ID Level Ultra 50 ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ Thailand และในตอนนี้เราก็อยู่กันในซีรีส์จากไก่สู่เทพปั้น ID NFT โซดา episode ที่ 10 ผมต้องขอเกริ่น story ของคลิปนี้ก่อนเลยละกันนะ ก็คือซีรีส์นี้ของผมเนี่ยนะ ผมตั้งเป้าเอาไว้ว่าผมจะทำทั้งหมด 30 episode แต่ว่าในตอนนี้เราเดินทางมาจนถึง episode ที่ 10 แล้ว ID ของผมเนี่ยมันเติบโตขึ้นมามากในสายตาของผมและสายตาของทางบ้าน แต่ว่าในใจของผมเนี่ยนะ มันยังเก่งไม่ได้เท่าที่ผมคาดหวังเอาไว้นะครับผมทุกคนแล้ว EP นี้เนี่ยผมจะทำการปั้นมันแบบเอาจริงเอาจังทำให้โหดได้มากที่สุดใน 1 คลิป เท่าที่ผมเนี่ยจะสามารถทำได้เลยนะ ทางบ้านเนี่ยกดย้อนไปดูที่ episode ที่ 1 แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับ episode นี้ตอนจบคลิปได้เลยนะ โอเคครับ ผมขอทำการเริ่มลำ ID นี้ก่อนเลยละกัน วันนี้ผมจะทำให้ ID ของผมเนี่ยมันแข็งแกร่งขึ้นได้มากขนาดไหนนะ ผมมีตั๋วกาชาอยู่ทั้งหมด 24 ใบ ผมอยากจะได้ Ranger ตัวอาดูบิสมาอยู่ในการครอบครอง วอนวงการเกม LINE Rangers เอาให้ผมหน่อย ใน episode ที่แล้วมันเล่น อุ้ย เฮ้ย เอาว่ะ come on bro ต้องให้ก่อนเอาจริงตลอดเพื่อน แป๊บนะครับทางบ้าน ขอไอ้กรได้ act หน่อยเถอะ EP ที่แล้วแม่งมันลำผมไป 2,100 ruby นะ มันล่อผมไปเยอะมากอะแต่ว่า EP นี้ไงไอ้กรมันเอาจริงแล้วอะวงการเกม LINE Rangers ก็ต้องมีสนันหวั่นไหวกันบ้างนะครับผมทุกคน โอเคอดูบิสมาต่ออย่าลีลาเปิด 5 การ์ดสุดท้าย เปิด โอเค ถือว่าเป็นมิตรคุยกันรู้เรื่องกอดคอกันเดินได้อยู่นะครับผมทุกคนสำหรับกาชาใน hand เมื่อกี้นี้ แต่ทั้งหมดนี้มันก็เป็นแค่เพียงเศษเสี้ยวของความแข็งแกร่งที่ผมจะเสริมให้กับ ID ของผมในคลิปนี้นะ ผมขอทำการเปิดกาชาล่าลิโอนาดทั้งหมด 800 ruby เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยผมกำลังต้องการกบม่วงเพื่อมาใส่ให้กับทางด้าน Moon Bite for That ของผมนะ โอเค เปิด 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 นั่นไง นั่นไง วงการเกม LINE Rangers พอชมนิดชมหน่อยไม่ได้เลยนะครับผมทุกคนไอเกมหมานี่นะ ผมขอทำการลำต่อเลยละกัน โอเค อย่าเล่นในกรก็พอเพราะคลิปนี้ผมจะเอาสุดด้วยไง เปิด เปิด ดีดี ดี สวยจัด โอเคครับ ตอนนี้เหลือ 534 ruby ผมขอกบ9ดาวหลุดมาตัวเดียวคุยกันยาว คุยกันรู้เรื่องเลยอะเปิด เปิด เปิด เรียบร้อย โอเค เหลือ 300 ruby นะ ผมขอทำการลำต่อเลยละกัน เปิด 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 มันต้องอย่างนี้ดิเพื่อน เกือบหลับแต่กลับมาได้อยู่นะครับผมทุกคน โอเค แล้วกบที่ผมได้มาหมดในจังหวะเมื่อกี้นี้นะที่เป็นกบม่วงเนี่ย ผมจะทำการเอาไปใส่ให้กับทางด้าน Moon Bike for That ของผม แล้ว Moon Bike for That ของผมในวันนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันจะต้องตันนะ โอเค เราขาดกบอีกประมาณ 6 ตัวได้มั้งเท่าที่ผมเนี่ยจำไม่ผิด Moon Bike for That ผมน่าจะตัน ไม่ใช่ 6 สิ 8 ตัว แล้วในตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่าโทนสีของผมเนี่ยนะ มันยังแลดูไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะครับผมทุกคนผมขอทำการอัพ Ranger ตัวบาวล็อกแล้วก็แซลลี่นาฬิกาปู่ขึ้นเป็นร่าง 9 ดาวเลยละกันในจังหวะนี้ เพราะว่าผมบอกแล้วว่าคลิปนี้ ผมจะทำให้ดีของผมนี่มันแข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ผมจะสามารถทำได้นะ แล้วสร้างร่างคนเนี่ยต้องมาด้วยนะ ถ้าเกิดสร้างร่างคนมามันลั่นทุ่งแน่นอนอ่ะ โอเค สร้างร่างคนมาสร้างร่างคนมาหน่อยไป สร้างร่างคนสร้างร่างคนสร้างร่างคนสาธุสาธุสาธุมา อะไรอ่ะโอ้โหชิบหายฉายที่นี่วะเพื่อน งานหยาบเลย พายุฝน เอาไว้กันพายุทอร์นาโดนะ หรือว่าพายุฝนได้คือมันเอาไว้ใช้กันพัดเหรอแล้วบาวล็อกมันต้องกันพัดไหมเพื่อนโอเคผมต้องการสร้างร่างคนเท่านั้นเอาเพื่อนศัตรูใช้แร่เพิ่มขึ้นว่ะ โอเค ยังไงเราก็ต้องการสร้างร่างโคลนเท่านั้นว่ะเพื่อน โอ้ผมขมขื่นเลยว่ะโอเคตั๋วรี skill ผมมันหาได้เดือนหนึ่ง2 ใบอ่ะแล้วมันเจ็บปวดมากนะเว้ยที่แบบรีแล้วไม่ได้สร้างร่างโคลนนะส่วนทางด้านแซลลี่นาฬิกาปู่ของผมเดี๋ยวผมขอดูก่อนมันต้องเป็นหยุด5 วิดิถ้าไม่ได้หยุด5 วิขอสร้างร่างโคลนมาจบๆเลย เอาหน่อยเว้ย ถ้าอยากให้ผมเกิดนะวงการเกม LINE Rangers นะลำให้ก่อนหน่อยเอาให้ก่อนมันหน่อย ไป ขอสร้างร่างโคลนมาให้มันจบ มา ต้องอย่างนี้ดิสวยจัดคือหลายคนคิดว่าความสามารถหยุดการสร้าง Ranger 5 วิเนี่ยมันดีใช่ผมยอมรับเลยครับว่ามันดีมันเป็นความสามารถที่ โหดมากๆเป็น meta ในตอนนี้แต่ว่าทีมของผมเนี่ยยังต้องการให้ตัวแท้งมันแข็งแกร่งได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะสามารถทำได้นะแล้วผมเนี่ยค่อยสลับไปหาความสามารถหยุดการสร้าง Ranger 5 วิ โอเคครับในจังหวะนี้ผมขอทำการอัพ Ranger ตัวนี้ขึ้นเป็นร่าง8ดาว hyper ต่อเลยละกันเพื่อความต่อเนื่องของความโหดของ ID ผมก็เป็นทางด้านเจสสิก้าบาสเต็ดแห่งความตาย Ranger ตัวนี้เนี่ยมันเป็น Ranger ที่ผมคิดว่าทุกคนควรจะปั้นย้ำนะครับว่าทุกคนควรจะปั้นมันให้ตันมันเป็น Ranger ที่ตี guild raid ได้แรงแบบโคตรพ่อโคตรแม่แรงอ่ะถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไม่มี Ranger ตัวนี้เว้ยผมทดลองมาแล้ว ผม raid บอสกิลลด 15% พอมีตัวนี้หมดหลอดทุกรอบนะครับผมทุกคน โอเค ในจังหวะนี้ผมจะทำการใส่กบให้มันตันก่อนเลยละกันแล้วก็จะสลับมันเป็นร่าง hyper max นะ ระยะยาวผมบอกเลยฟาร์มคุ้มๆกบพวกนี้เดี๋ยวมันก็หาได้ใหม่ แล้วในตอนนี้ผมคิดว่าผมเนี่ยควรจะเสี่ยงมันอีกครั้งดูนะครับผมทุกคนสำหรับทางด้าน Ranger ตัวบาวล็อกนะ ผมอยากจะได้ความสามารถการสร้างร่างโคลนจริงๆเลยอะสำหรับทางด้าน Ranger บาวล็อก ถ้าบาวล็อกไม่ได้สร้างร่างโคลนผมจะทำการปั้นแซลลี่นาฬิกาปู่ก่อน แต่ถ้าบาวล็อกได้สร้างร่างโคลนผมจะปั้นบาวล็อกเลย โอเค ขอเหอะ การปลุกพลังครั้งนี้ จงเอาสร้างร่างโคลนให้ก่อน วอนวงการเกม LINE Rangers ลำให้ผมหน่อย สร้างร่างโคลน ไอ้ โอ้เพื่อน มันลำผมสุดว่ะ แม่งรีทุกอันน่ะ อยากได้แบบ โอ้โห หนักจริง รอบนี้ก่อนโดนหนักจริง โอเค สงสัยโชคชะตาคงเลือก Ranger ตัวแซลลี่นาฬิกาปู่ให้ผมนะ ผมมากบ9ดาวยัดให้ปู่ก่อนเลยละกันมัดจำเขาเรียกว่ายัดกบมัดจำเอาไว้เพื่อปั้นมันแน่นอนนะครับผมทุกคนในคลิปนี้หูเซ็งบาวล็อกว่ะ เมื่อกี้นี้คือแบบมันได้ความสามารถลดแร่คือมันดีอยู่แล้วนะครับผมทุกคน โอ้โหทำกันได้ลงคอ เดี๋ยวผมต้องไปเติมเงินแล้วแหละสำหรับทางด้านคลิปนี้นะ เพราะผมมีความรู้สึกว่าการใส่กบ3ตัวมันเหมือนขี้คาตูดยังไงไม่รู้เหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยวผมเนี่ยขอทำการตัดภาพไปฟาร์มของมาใส่กับ Ranger 9ดาวของผมก่อนเลยละกันนะ แล้วในตอนนี้ผมก็ได้ทำการเอาตัวขยะใส่ให้กับแซลลี่นาฬิกาปู่ แล้วก็ใส่ให้กับ Ranger ตัวบาวล็อกของผมจนกลายเป็นเลเวล 175 กับ 160 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ผมบอกเลยผมเสียหายไปหลายร้อยตัวมากๆ ดูเลเวลของผมดิเพื่อน จากเลเวล Ultra 50 แป๊บเดียวเด้งมาเลเวล Ultra 52 ภายในระยะเวลาประมาณ 7-8 ชั่วโมงได้มั้งเท่าที่ผมเนี่ยจำไม่ผิดนะ โอเคครับในจังหวะนี้ อะไรที่มันค้างคากันอยู่ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำการแก้มัน เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัดภาพไปเติม ruby ก่อนเลยละกันนะ แล้วในตอนนี้ผมก็ได้ทำการเติม ruby เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคน ผมอยากให้ทางบ้านทายว่า ruby ของผมที่มีตัวเลข 9,999 ruby นี้ ความจริงแล้วมันมี ruby เท่าไหร่นะ ผมรูดไปเนี่ยแบงค์พันหายไปประมาณครึ่งปึกได้อยู่นะครับผมทุกคนสำหรับการรูดในครั้งนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ยขอทำการไล่ลำไอดีนี้ต่อเลยละกันนะครับผมทุกคน แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้กันต่อไปนะสำหรับใครที่อยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะขายไอดีเกม LINE Rangers หรือสำหรับใครที่อยากจะเติมเงิน ในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็คเพื่อลำตู้กาชาแบบผม ก็คือในตอนนี้ทางเพจKORNSUSของผมที่มีผู้ติดตามมากกว่า 125,000 คน เปิดให้บริการนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ top comment ละกัน มา ruby ของผมที่มีมากมายขนาดนี้ ต้องปะทะกับวงการเกม LINE Rangers ดูซิว่าใครจะอยู่แล้วใครจะไป ผมต้องการกบ9ดาวก่อนเลยจังหวะนี้ขอตัวแรกมาก่อน เพื่อใส่ให้กับแซลลี่นาฬิกาปู่เปิด เปิด เปิด โอเค ไม่เป็นไรนะผมทุกคน ruby ที่ผมเติมไปอ่ะมันเหลือมากเปิดไม่มียุบ ผมบอกเลยจังหวะนี้ แต่มันก็แค่รู้สึกเสียใจที่วงการเกม LINE Rangers ยังไม่ drop กบ9ดาว ให้ผมเฉยๆ เปิด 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 กบม่วงมาเยอะๆดี ผมชอบ เพราะว่าตอนนี้ผมต้องการหากบใส่ให้มูลไบฟอร์แดดของผม โอเค สวยงามดีจริงๆเลยว่ะเพื่อน ขอกบ9ดาวได้ไหม ตอนนี้แซลลี่นาฬิกาปู่มันกำลังเรียกร้องชื่อกรอยู่ เปิด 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 เฮ้ย ไม่ทำกันดีเพื่อน โห ผมรูดไปยังหนัก ผมเป็นผู้สนับสนุนวงการเกม LINE Rangers อย่างแท้จริงนะ เดือนนี้เนี่ย แค่ ID นี้ ID เดียว ผมรูดไปเกิน 50,000 ไม่ดีมากกว่านั้นเยอะนะครับผมทุกคน โหมันเบ็ดเสร็จแล้วผมว่าน่าจะซื้อรถเครื่องได้คันหนึ่งแบบสดๆนะ แค่การปั้นซีรีส์นี้เพียงแค่ 10 EP ของผมเท่านั้น โอเคครับ ผมขอทำการลำต่อเลยละกัน เปิด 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 โอ้โห กบ9ดาว แม่งออกโคตรยากเลยนะครับผมทุกคนในตอนนี้นะ โอเค ผมขอลำต่อเลยละกัน ขอกบ9ดาวมา9ดาว9ดาว โอ้โห แม่งทำผมได้ลงคอว่ะเพื่อน กบ9ดาว มาหน่อย โอ้โห ผมว่าไม่ใช่แล้วนะครับผมทุกคนในจังหวะนี้นะ คือซีรีส์นี้เนี่ยผมลงทุนมหาศาลมากแล้วผมก็ทำด้วยใจ ถ้าใครที่รู้ก็น่าจะรู้ดีว่ายอดวิวจากคลิปนี้เนี่ยสามารถสร้างรายได้ของผมได้ ผมว่าไม่ข้าม500แน่นอนน่ะ แต่ว่าคลิปนี้นะผมลงทุนไปหนักมาก ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับผมทุกคน โอ้โหกบ9ดาวไม่ออกพ่อมึง คือแบบเกินไปนะครับผมทุกคนในจังหวะนี้ ผมเปิดไป 2,000 รูบี้ไม่ได้รับกบ9ดาวเลยแม้แต่ตัวเดียวอะ เฮ้ย ทุเรศเกินเพื่อนทุเรศเกินอันในตอนนี้เหลือ 9,700 รูบี้แล้วนะครับผมทุกคน โห ไอ้กรเสียอาการนะบอกตามตรงเลยนะในตอนนี้นะ ผมว่าแม่งเกินไปบางที 3,000 รูบี้ที่เราใกล้จะหมดไปอ่ะ มันมีมูลค่าประมาณ หู5,000 กว่าบาทได้อยู่นะครับผมทุกคน โอ้โห แม่งเอ้ยมีตู้การันตีกบปะวะ คือถ้ามีตู้การันตีกบนะไอดีผมเกิดแล้วนะครับผมทุกคน เปิด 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 ต้องงี้ดิ เฮียทำผมเครื่องติดเลยว่ะทางบ้าน ผมขออภัยนะครับ กบแพงชิบแพงจัดอะคือกบตัวเนี้ย5,000 บาทด้วยเพื่อนเนี่ย หน้าตาของกบตัวละ5,000 บาททางบ้านดู เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสายพลังก่อน พอเราแยกย้ายกันเถอะตู้กบ หลังจากนี้ผมว่าผมคงต้องไปเล่นตู้กงตู้เกียร์บ้างแล้วนะ คือแบบแผนนี่แม่งแสบเกินอะ3,000 ruby แม่งขยี้ผมอยู่เลยบายวงการเกม LINE Rangers โอเคครับในจังหวะนี้ เดี๋ยวผมจะทำการเสริมแกร่งให้กับ ID ของผมอีกแล้วทางบ้าน ถ้าจบคลิปนี้อย่าลืมไปดู EP แรกเหมือนที่ผมบอกเว้ย เพราะว่าเราจะเอามาเทียบกับ EP นี้ไอ ID นี้เนี่ยผมปั้นมาประมาณ 10 วัน น่าจะถึงอยู่นะครับผมทุกคน 10 วันผมขึ้นมาทั้งหมดประมาณ 10 เลเวลได้นะสำหรับทางด้าน ID นี้ โอเคไปฟอร์แดตันพอคุยกันได้อยู่นะครับผมทุกคน 5,000 ของเรามันก็ไม่ได้สูญเปล่าขนาดนั้น แต่มันก็เจ็บไง คือ 3,000 ruby อะเพื่อนมันควรจะดีกว่านี้หรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวผมเนี่ยขอทำการตัดภาพไปอัพของ ID นี้ต่อเลยละกัน แล้วในตอนนี้ผมก็ได้ทำการเอาของใส่ให้แซลลี่นาฬิกาปู่ของผมจนกลายเป็น Ranger ร่างทองคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคน ตอนนี้นะในใจของผมคิดไว้ ถ้าอยากเอาสุดต้องหยุดที่อาดูบิสนะครับผมทุกคน คือก่อนหน้านี้มันลำผมไปค่อนข้างเยอะทางบ้านก็น่าจะรู้ตอนนี้ผมได้ไก่ทองมาแล้ว แต่ว่าผมยังต้องการ Ranger ตัวอาดูบิสมาอยู่ในการครอบครองอีกเว้ย คือถ้าผมเปิดเพิ่มอีกประมาณ 2,400 ruby เนี่ยผมจะได้กล่องการันตีกล่องต่อไป ตอนนี้ผมต้องการตัวยืนตัวไหนก็ได้ยิ่งถ้าเป็นตัวนี้ ถ้าได้มาเสริมเนี่ยคงจะดีมากๆเลยนะสำหรับทางด้าน ID ของผมในตอนนี้ โอเคครับ ผมเลือกที่จะทำการลำมันต่อ เพราะว่าไหนๆคลิปนี้ผมก็จัดแล้วเอาสุดแล้ว เปิด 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 โอ้โห แกะ2ตัวเลยเหรอ เฮ้ย บาปะกระทง เอาว่ะ โอเค คือ Ranger ตัวนี้มันเป็น Ranger ตัวลูกรักของผมไง มันเป็น Ranger ตัวฟรีที่ค่อนข้างดีเยี่ยมมากๆนะ โอเคครับ ขอทำการลำต่อเลยกัน เปิด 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 อู้ทหารเสือ ทหารยาไม้ โอ้ ไม้2ตัว ขี้แตก <laughs> คือแบบ วงการทหารแม่งเล่นงานในกรแล้วไง โอเคครับ ขอทำการลำต่อเลยละกันนะอาดูบิสมาหน่อยอาดูบิส อาดูบิส ดาวินชี ไม่เอา โอเค ฮิเมะ โอ้โห รู้เรื่องนะครับผมทุกคนในจังหวะนี้นะ เหลืออีกเพียงแค่ พันกว่า ruby เราถึงการันตีแล้วอะวงการเกม LINE Rangers มันจะเอาไอ้กรเสียอาการทางคลิปไม่ได้นะ โอเค โอ้โห เกินผมว่าแม่งเกินไปนะครับผมทุกคนตอนนี้ผมขอทำการรีตู้กาชาก่อนเลยละกันนะผมรู้สึกว่ามันหนักเกินไปสำหรับทางด้านวันนี้สำหรับทางด้านคลิปนี้แหละผมขอเลยทางบ้านช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางด้านช่องKORNSUSของผมให้ไปถึง 200,000 subscribe ด้วยนะครับผมทุกคนโอ้โหหนุ่มหมัดเมาผมบอกเลยจังหวะนี้ไอ้กอนก็เมาหมัดวงการเกม LINE Rangers เหมือนกันนะในตอนนี้นะโอเค เสียอาการอะเปิด เปิด เปิด เปิดโอ้โห มันลำผมสุดไงตอนเนี้ย คันหัวเลยนะครับผมทุกคนโอเค เอาหน่อยเปิดอาดูบิตัวเดียวมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห มันเอาผมถึงตายว่ะ หนักจริง มา รอบสุดท้ายถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็เลิกนะครับผมทุกคนสำหรับทางด้านอดูบิสเราคงไม่มีวาสนาต่อกันว่ะเปิด เปิด เปิดเปิดโอ้โห เฮ้ย แม่ง ผมเริ่มแหยงตู้กาชาที่มันไม่มีการันตีแล้วนะคือแบบอาดูบิสอะผมเห็นทางบ้านเปิดกัน300 ruby ผมเห็นในกลุ่มแอคกันว่าหลุด rate หลุด rate ไอ้กอนเปิดเท่านั้นแหละ rate หลุดเลยผมโดนหนักสุดเลยว่ะเพื่อน โอเค NFT มาหน่อยมา ตอนนี้อาการผมเสียนะขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจด่วนเลยครับ โอ้โหรู้เรื่องวงการไม่เอาผมคันหัวเลยว่ะ ขอเลย สาวน้อยเจ้าของโรงแรม สาธุเฮ้อมาให้ก่อนหน่อยเฮ้อ เปิด ปัง โอ้โหคนนอกกฎหมาย ผมจะรั่วเลยนะผมทุกคนตอนนี้นะแบบ เศร้าจัดอะ โอ้โหโคตรเศร้าเลยว่ะเพื่อน หน้ามืดโอเค ผมขอทำการ ปั้น Ranger ตัวบินละกันนะผมทุกคน ผมรู้สึกว่าตอนนี้ช่วงนี้ตัวบินมันโหดมาก ผมน่าจะปั้นรถไฟด่วนลิโอนาร์ดนะคือแบบได้มันมาเยอะเกินอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวผมขอทำการเอากบใส่ให้กับ Ranger ตัวนี้ก่อนเลยละกัน แล้วในตอนนี้ผมก็ได้ทำการปั้นรถไฟด่วนลิโอนาร์ดจนตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนก็บอกเลยนะว่าคลิปนี้เป็นการปั้นแบบดุเดือดมากๆเดี๋ยวบาวล็อกเนี่ยผมจะเก็บเอาไว้ปั้น EP อื่นนะครับผมทุกคนเพราะว่า ผมทำตั้ง 30 EP ถ้าจะให้ตัน EP เดียวหมดเนี่ยมันก็คงจะเกินไป ส่วนไมกี้นี่คือทางบ้านไม่ต้องล้อหลอกผมแล้วนะครับ ผมเข็ดตั้งแต่ Ranger ตัวอัลเบลโดและคือใครมันจะไปปั้น Ranger 9 ดาว max ตัวกระโดดธาตุเดียวกันหลายตัววะ 5,000 ไลค์ผมว่าทางบ้านไม่ได้แดกผมแน่นอน ถ้าครบ 5,000 ไลค์คลิปนี้ ผมปั้น Ranger ตัวไมกี้ แต่ผมเชื่อว่ายังไงมันก็ไม่ถึงนะ แล้วผมก็ไม่คิดอยากจะปั้นมันด้วย เพราะว่ามันมี Ranger ตัวกระโดดอยู่แล้วอะ Ranger อัลเบลโดแม่งธาตุเดียวกันเด๊ะเลย เล่นสไตล์เดียวกัน ฟอร์มเดียวกัน ผมไม่จำเป็นต้องมีมันถึง 2 ตัว โอเคครับ ก็สำหรับทางด้านคลิปนี้ ผมต้องขอบคุณทางบ้านมากๆนะที่มาเป็นกำลังใจให้กับทางด้านช่อง KORNSUS ของเรา ในคลิปนี้นะครับผมทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามช่อง KORNSUS ของผม ให้ทะยานไปสู่ 2,000 Subscriber ด้วยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ยเจอกันใหม่คลิปหน้า